สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phonphai Thailand แจ้งเร็ว ช่วยเหลือเร็ว มาร่วมพ้นภัยไปด้วยกันนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าหากเราจะทดลองการใช้งาน Application พ้นภัย เพื่อทดลองการแจ้งภัยและร้องขอความช่วยเหลือ สามารถทำได้ยังไง เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ สำหรับการทดลองการแจ้งภัยและร้องขอความช่วยเหลือในสถานการณ์สมมุตินี้ สามารถซ้อมทดลองแจ้งภัยกี่ครั้งก็ได้ โดยการแจ้งเหตุการณ์สมมุตินี้จะไม่เข้าไปที่ระบบจริง แต่จะอยู่แค่ในระบบทดสอบเท่านั้น และทุกกลุ่มผู้ใช้งาน ตั้งแต่ประชาชนจนถึงหน่วยงานระดับต่างๆ สามารถใช้งานโหมดทดสอบการใช้งานได้ โดยมีวิธีการดังนี้ ติ๊กถูกที่ทดสอบการใช้งาน หรือ Demo Mode ประชาชนสามารถเข้าใช้งาน โดยเลือกที่ Facebook หรือ Line ส่วนเจ้าหน้าที่หรืออาสาสมัคร กรอกผู้ใช้งานและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ กรอกข้อมูลผู้ใช้งาน และกดบันทึก สังเกตได้ว่าด้านบนจะมีแถบค่าสีเหลือง แสดงว่าผู้ใช้งาน Application กำลังเปิดใช้งานโหมดทดลอง และสามารถทดสอบการใช้งานฟังก์ชันส่วนต่างๆ ได้เลยค่ะ เช่น การแจ้งภัย การแจ้งภัยและร้องขอความช่วยเหลือ การระบุตำแหน่งของผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้ต้องสงสัยเป็นโควิด -19 และเมื่อต้องการแจ้งภัยและร้องขอความช่วยเหลือในสถานการณ์จริง ให้ทำการออกจากระบบก่อน และกดเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้ง โดยอย่าลืมเอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกก่อนนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ call center ของ Application พ้นภัยได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อเกิดภัย นึกถึงพ้นภัย เกิดภัย แจ้งเร็ว ช่วยทัน รอด ปลอดภัย ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Phonphai Thailand รวมถึงกดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ